มากันแล้วครับผมกับตัวอย่างเต็มของห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง ที่ต้องบอกเลยว่าคลิปที่แล้ว เราเดาถูกไปเยอะเลย ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ และก็ตามสัญญาครับผม คลิปนี้เราหยวนกับการเดาล้วนๆตัวอย่างเต็มห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อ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 งเรามาดูกันว่าว่าว่าพอแล้วพอแล้วว่าตัวอย่างนี้มีอะไรที่บอกเราและยังไม่บอกเราบ้าง แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามและก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไป
ยังยังดีอะผมฟังนะเออพวกคุณยังดีว่ารู้ว่านี่คือหนัง
เออ
กันยังรู้ว่านี่คือหนัง
เออ
กูไม่รู้ว่านี่คือเหี้ยอะไรเลยเอาจริง
โอ้เข้าใจแล้ว
เรื่องแกงขอให้บอกเรื่องหลอกต้องพวกเราภารกิจ train ไอดอลโดยสุดยอดไอคอนในวงการไร้บทไร้ take ไร้การคาดเดา งานนี้อะไรที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้แจ็คแฟนฉันคนที่โดนพี่เปิ้ลแกงมาแล้วเป็นล้านครั้งแล้วก็ยังตอบตกลงเพราะคำว่าเชื่อใจนาเน็กพิธีกรนักจัดรายการสายแข็งที่ไม่เคยเอะใจว่าจะมีใครกล้ามาแกงคนอย่างเขากันกันตถาวรพิธีกร top one ของประเทศสุภาพฉลาดหัวไวแต่โดนแกงจะไปต่อได้ไงอันนี้ไม่รู้เขาเขียนมาแบบนี้ยังโอม and the Gang แรปเปอร์ขวัญใจ gen ใหม่กับรอยสักสุด cool ที่ใครเห็นก็ไม่กล้าแกงแง่ๆและเหล่าสาวน้อยหน้าใสวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ทั้ง ยี่สิบห้า คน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 มาอีกแล้วและนี่คือสิ่งที่เขาบอกเรามาพร้อมกับตัวอย่างเต็มนี่นะฮะประมาณว่าเรื่องย่อนั่นแหละซึ่งเราก็ได้รู้กันแล้วแหละครับผมว่าทำไมและสาเหตุอะไรที่ทำให้ทุกคนต้องไปโผล่ที่เชียงใหม่ด้วยหัวใจหลักของเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวพร้อมกันก่อนนะคะพวกเรา
ครับผม
ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท สวัสดีเจ้า
ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่เหมือนจะถูกนำมาใช้เป็นตัวล่อเพื่อที่จะหลอกเหล่าดาราไปแกล้งกันที่เชียงใหม่โดยอาจจะมีการทำข้อตกลงกันเล็กน้อยว่าอาจจะมีการหยอกหรือแกล้ง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แบบเตรียมกับแขกรับเชิญไว้แต่พวกเขาเหล่านั้นหารู้ไหมว่าหัวใจหลักของเรื่องทั้งหมดนี้อย่างที่สองก็คือพี่เปิ้ลนาคอนว่าที่ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้ร่วมกับพี่เป้สหมงคลฟิล์ม ไอ แอม และมาดามกัสกาที่มีแผนการแกล้งสุดห้าวเป้งรอพวกเขาอยู่งานนี้เรียกได้ว่าวันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นเรามาดูกันดีกว่าว่าในตัวอย่างนี้เขามีฉากแกงอะไรมาให้พวกเราได้ดูกันบ้าง มาเริ่มกันที่ฉากแรกเป็นฉากการแกงเบาๆของพี่จราจรกับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่ดูเหมือนว่าจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยระหว่างการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งต่อมาเป็นฉากที่พี่เปิ้ลนาคอนของเราแต่งตัวเป็นพี่เสกโลโซเข้าไปดิวกับนันเน็กที่นัมเบอร์ไฟบาร์ด้วยเหตุผลที่ว่าไป train น้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่เชียงใหม่ซึ่งน่าจะเป็นการไป train ในเรื่องของพิธีกรภาคสนามหรือการเป็นพิธีกรหน้ากล้องนอกสถานที่ที่จำเป็นอย่างมากที่จะต้องใช้คนอย่างนันเน็กเพราะเขาคือหนึ่งในพิธีกรที่มีประสบการณ์ในรายการนอกสถานที่มากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ย้ำว่าเดาล้วนๆนะฮะ
นาคอนก็มาเนี่ยมาโอดครวญ มาโอดครวญมาบอกว่าเนี่ยงานก็ด่วน budget ก็น้อยแล้วผมก็คิดอะไรไม่ออกนะคุณมาช่วยผมหน่อย
เรา เรายุติการไลฟ์ก่อนไหม
คราวหน้านาคอนมาบอกไฟไหม้บ้านกูก็ไม่เชื่อ
และในฉากต่อมาที่เชียงใหม่ เราก็จะได้เห็นการแกงเล็กๆ น่ารักน่ารักกับจระเข้น้อยตัวจิ๋วที่เล่นเอาสนันเน็กตกใจ และก็ทำน้องๆกรี๊ดแตกกันไปเลย และที่สุดของความผีกับฉากส้วมแตก โดยภายในส้วมที่แตกนั้น ก็มีน้าเน็กนั่งอยู่ พร้อมกับกล้วยจำนวนมาก ให้เต็มตัวน้าเลย เท่านั้นยังไม่พอ รอบตัวของน้าก็ไม่ได้มีแค่กล้วย แต่ยังมีช้างน้อยตัวใหญ่อีกสามตัว แน่นอนครับ ช้างชอบกินกล้วย งานนี้น้าเน็กสวยแน่ๆ <laughs> ต่อมาแจ็คแฟนฉัน คนนี้ดูเหมือนกับว่าจะถูกดิวไป train เรื่องการแสดงครับเพราะดูเหมือนเขาจะเป็นนักแสดงเพียงหนึ่งเดียวในงานนี้ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะถูกจับแต่งตัวเป็นหมีแพนด้า เพื่อที่ว่าอาจจะมีแผนเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง แต่กลับถูกจับขึ้นรถไปที่ไหนก็ไม่รู้ซะนี่ งานนี้ผิดที่ไว้ใจแท้ๆฮะ
ผมเตือนคุณเลย ลูกเมียคุณตัวคุณด้วย ผมเอาคืนหนักแน่
ต่อมาที่พี่กันกันตถาวร คนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะถูกดิวให้มา train เรื่องงานพิธีกรบนเวที เพราะผู้ชายคนนี้เขาเอาอยู่ทุกเวที และในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นฉากในงานจังเคนหรืองานเป่ายิงฉุบครั้งแรกของ สี่สิบแปด เมืองไทย ที่มีพี่กันกันตถาวรเป็นพิธีกรด้วย ส่วนเรื่องที่พี่กันจะโดนแกงนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นบั้งไฟในพิธีเปิดนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพิธีเปิดอะไร แต่รู้แค่ว่าเป็นงานบุญบั้งไฟแน่นอน ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าจะห้าวเป้งขนาดไหน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเลยนั่นก็คือ น้องมะเมี่ยง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไป research มานะว่าน้องมีที่ไปที่มายังไง หรือว่าน้องคือใคร แต่เอาเป็นว่าทั้งในตัวอย่างหนังแล้วก็โปสเตอร์เนี่ยมีน้องมะเมี่ยงโผล่มาด้วย ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแหละนะมาต่อกันที่ rap star ของเราฮะยังโอม ที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะถูกดิวมาเรื่องช่วยกำกับ เอ็ม วี ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมีเพลงใหม่จาก ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ที่เราไม่เคยฟังที่ไหนให้ได้ฟังด้วย และไม่แน่ เพลงนี้อาจจะมียังโอมร่วม feat ด้วยก็ได้ ย้ำว่าเดาล้วนๆนะ เพราะเพลง Beginner ที่ยังโอมเคยไปร่วมของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นั้น เขาได้แค่เล่น เอ็ม วี แล้วก็ spit rhyme ออกไปแค่ไม่กี่บาร์ และที่สำคัญคือเขาไม่ได้อยู่ในเพลงด้วย แต่งานนี้ไม่แน่ฮะ อาจจะเป็นโปรเจกต์พิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นได้ เพราะอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างครับยังโอมยังมีบทบาทมากกว่าการมา train ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด หรือการมาช่วยกำกับ เอ็ม วี เพราะยังโอมนั้นมีทั้งฉากขับรถ ฉากวิ่งหนีระเบิดกับ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด และที่สำคัญยังมีฉากอยู่ในรถตู้กับพี่เปิ้ลอีกด้วย และยังไม่พอฮะในตัวอย่างก็ยังมี Diamond MQT โผล่มา แถมยังมียังกูกับฟิกในโปสเตอร์อีกด้วย
ของ part พวกผมนี่จะเป็นเอ่อในด้านของทำเพลง ทำ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ไดมอนด์ได้มีโอกาสไปร่วม featuring ด้วยฮะกับ ซี จี เอ็ม นะ
เรียกได้ว่าซีนของยังโอมนี่น่าจะมีการแกงที่สลับซับซ้อนเยอะแยะแล้วก็วุ่นวายไปหมดอย่างแน่นอน เพราะทางค่ายสหมงคลฟิล์มครับมีการปล่อยภาพขบวนการ ห้า แกงออกมา ซึ่งก็ดูเหมือนขบวนการ ห้า สี Power Ranger อะไรอย่างนั้น แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาอยากจะสื่อบอกเราครับว่าพวกเขาทั้งหมดในโปสเตอร์นี้กำลังรวมพลังกันเพื่อที่จะแกง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด อยู่ เรียกได้ว่าแกงให้เขารักแล้วก็จับเข้ามาเป็นพวก ดูเหมือนว่าฝั่ง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด จะเป็นฝั่งที่น่าสงสารที่สุดฮะเพราะพวกเธอนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังการร่วมงานกับทุกคนมีพี่เปิ้ลเป็นส่วนเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลัง และก็ต้องโดนแกงอยู่อย่างนั้นซ้ำๆตลอดทั้งเรื่อง ไม่สงสารน้องก็ไม่รู้จะสงสารใครแล้วล่ะฮะ
ครับนะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะฮะจริงๆอยากให้มาทั้งหมดทั้ง ยี่สิบห้า คนเลยเนอะแต่กลัวเปลืองข้าวกล่อง เนอะพี่มีงบแค่นี้จริงๆก็เลยอยากให้น้องมาอย่างนี้แล้วก็
แล้วด้วยความที่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มีถึง ยี่สิบห้า คน เลยอาจจะทำให้มีการกระจายตัวของ member ในแต่ละสถานการณ์ก็เป็นได้ เพราะในตอนที่เฉลยออกมา member ที่เหลือจะได้ไม่รู้ว่าคนอื่นโดนแกงไปแล้ว แต่ยังไงซะก็จะมีการแกงแบบยกชุดอยู่ดีฮะ ก็คือแกงทั้งวงเลย สมชื่อห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องจริงๆ และนอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีฉากการแกงแบบ spin-off ตามสไตล์ห้าวเป้งที่ให้เราได้เห็นกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฉากแกงน้องคณะเอ้ยคณิงณร้านผัดไทยและฉากหมอปลาที่โผล่เข้ามาในห้องซ้อม ซึ่งพอดูไปแล้วก็จะรู้สึกคล้ายกับตัวอย่างของสารแหน่ห้าวเป้ง ที่ในตอนจบของตัวอย่างหนัง ก็จะมีการเอาฉากแกงพี่โกติในช่วงผีเข้ามาใช้ เหมือนจะเป็นการบอกพวกเราว่า ใครที่เป็นแฟนห้าวเป้ง และชื่นชอบสไตล์การ candid แบบห้าวเป้ง คุณไม่ผิดหวังแน่นอน และไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะเสน่ห์อีกอย่างของสารแหน่ห้าวเป้ง คือสถานการณ์และเรื่องราวต่างๆ อีกมากมาย ที่ไม่มีในตัวอย่างหนัง และการแกล้งคนหนึ่งคนที่ไม่ได้มีแค่มุกมุกเดียว หรือการ candid แค่ครั้งเดียว แต่เขาใส่กันจากเบาไล่ไปหนัก และก็เล่นกันอย่างต่อเนื่อง คือประมาณว่าแกงเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะซึ่งผมยกให้การแกงของพี่โกติเนี่ยเป็นที่สุดเลย แกกันหนักแบบคาดไม่ถึงจริงๆว่าจะเล่นกันไปถึงขั้นนั้นนะนะ แต่มาในคราวนี้ครับพอพี่เปิ้ลได้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาอยู่ในกำมือ อีกหนึ่งจุดที่ยังดู drop ไปแล้วก็ขาดไปในสารแหน่ห้าวเป้งนั่นก็คือดราม่า
เจ๊ง อย่างนี้เจ๊งแล้วพอพี่ทำไมพี่ไม่เคลียร์ให้มันเรียบร้อยตั้งแต่แรกอะ
อ้าว ทำไมไม่ร่วมกันรับผิดชอบวะ
โลกรับผิดชอบอยู่แล้ว ผมเป็น เอ็ม ดี ยังไงฟ้องมาคนแรกกับผม
ถ้าเคลียร์ไม่ได้กูออกเองก็ได้
โอเค เขาออกก็ดี
ที่ในคราวนั้นอาจจะยังเป็นประเด็นที่เข้าไม่ถึงคนหมู่มากเท่าไหร่ แต่พอมาในครั้งนี้ครับผมมีสาวๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้ว ซึ่งแน่นอนว่า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั้นมีจุดขายคือความพยายาม ความมุ่งมั่นของเด็กสาวที่ต่อสู้บนเส้นทางแห่งความฝัน และมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนคิดเสมอไป เบื้องหลังของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท และวงการไอดอลยังมีอะไรอีกมากมายที่รอให้คุณได้สัมผัสครับ และหลายคนต้องมีคำถามแน่นอนว่า พี่ครับ แล้วในหนังเรื่องนี้จะมี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือเปล่า ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าทั้งใน teaser และก็ในตัวอย่างเต็มนี้ก็มี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่แล้วครับ อ่า สงสัยว่าโผล่ฉากไหน แต่เขาไม่ได้โผล่มาเป็นตัวบุคคลครับ คือไม่ได้โผล่มาเป็นคน แต่โผล่มาผ่านคำพูดผ่าน dialogue แล้วก็ผ่านตัวซับไตเติลครับ นี่ไง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ในโพสต์ของสหมงคลนะครับ ก็จะมีการ แฮชแท็ก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่ด้วย ทำไมไม่ แฮชแท็ก ไอ แอม นะ ทั้งที่ในตัวอย่างก็ไม่โผล่มา แล้วก็ในโปสเตอร์ก็ไม่มี แต่จะกล่าวถึงบ่อยๆ ทั้งในตัวอย่างหนัง แล้วก็ในโพสต์แบบนี้ ทำไมกันนะ ก็ลองลุ้นกันเอาละกันนะครับผมว่าจะมาหรือเปล่า เพราะอีกหนึ่งจุดเด่นของหนัง candid จากทางสารแหน่ทุกเรื่อง เขาจะต้องมีการแกงเซอร์ไพรส์ใหญ่ปิดท้ายหนังตลอด ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีในตัวอย่างหนัง แล้วก็ไม่มีในโปรโมทใดๆทั้งสิ้น และเขาก็มักจะจัดเต็มจัดหนักอยู่เสมอ และก็มักจะเป็นคนที่เราคาดไม่ถึง ถ้าเป็นสมัยนั้นก็จะเป็นพี่หอยนะฮะที่จะชอบโดนแกงแบบแถมช่วงท้ายๆเรื่อง เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆเลย เรื่องนี้จะมีใครไหมเนี่ย
รู้สึกยังไงกับแตงโมใบนั้น
รู้สึกดีครับ ก็ใช้ได้อยู่พี่ ก็เป็นอะไรที่ว่า เออ นั่นแหละครับต้องไปรอดูเอาในหนังเลยครับผม
ส่วนในห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องครับคนที่เข้าข่ายจะถูกแกงเป็นเซอร์ไพรส์หรือว่าเป็นของแถมในหนังเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมขอเดาเป็นพี่เปิ้ลนาคอนฮะอย่าลืมครับผมว่าพี่เปิ้ลนั้นไม่ได้ตัวคนเดียวครับแต่ว่ายังมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ยังมีลูกๆเหล่าตัวออีกด้วยไม่แน่ว่าพี่เปิ้ลอาจจะโดนรวมหัวแกงจากทางครอบครัวโดยมีพี่เป้ผู้กำกับอีกคนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่พี่เปิ้ลก็อาจจะแกงครอบครัวตัวเองแถมไปเลยแต่ถ้าจะให้เดาแบบเป็นความคาดหวังแล้วก็เป็นไปได้ยากแต่ว่าอยากเห็นมากๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นของแถมที่เป็นการกลับมาเจอกันหรือการกลับมารวมตัวพบปะกันอีกครั้งของสารแหน่และขอย้ำว่าทั้งหมดนี้คือการเดาล้วนๆจะถูกหรือจะผิดยังไงก็ไปติดตามกันเอาเองในโรงภาพยนตร์ละกันนะครับหรือถ้าใครที่เดาได้อะไรยังไงมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนี้เลยและสำหรับส่วนตัวผมก็ต้องบอกเลยว่าหนังแนว candid แบบนี้ไม่ได้โผล่มาให้เราได้ดูกันบ่อยๆฮะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ไปดูในโรงหนังก็ไปดูกันเถอะสนุกก็ดูอยู่บ้านแน่นอนอันนี้รับประกันจากประสบการณ์ไปดูสารแหน่เรื่องที่ผ่านมานะถึงแม้ว่าหนังมันจะไม่ค่อยสนุกก็ตามเถอะแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินครับผมปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วและหนังก็เสร็จตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ฉะนั้นความธรรมดาและความไม่ธรรมดาของหนังเรื่องนี้น่าจะมีอยู่อย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจากทางกระทืบหนังแล้วกันนะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งกินเต็มทุยกดปุ่มกระดิ่งทิ้งกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าไปแกล้งใครเขาจนเขาไม่รักเอานะครับบาย
ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่ช่อง YouTube กระทืบหนังค่ะ